สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับปุ้มปุ้ยชาแนล มื้อนี้ปุ้ยมีตำหน่อไม้จ้ะ ตำหน่อไม้ใส่ข้าวปุ้นเนาะจ้ะ ใส่ทุกอย่างที่มีในบ้านนี่ล่ะจ้า มื้อนี้ ตำใส่ทุกอย่าง <laughs> พี่น้องสิว่าตำใส่หยังทุกอย่าง ตำใส่ทุกอย่างล่ะจ้า ตำใส่กุ้ง ปลาหมึก อีปูนะจ๊ะ เว้าแล้วก็กินโลดจ้ะ ใส่กากหมูนำพี่น้อง นี่กากหมู แซ่บ บ่ร้องรำทำเพลงจ้ะ แครอทน้อย เบบี้แครอท พี่น้องเบิ่งซอยกันนะ บ่ร้องรำทำเพลงแม่นบ่ สาวกินเลยนะจ๊ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บเด้อ นี่ หวานคัก ตำอันหน่อไม้จ้ะ มีหนังไก่กรอบ แซ่บ เบบี้แครอท แซ่บค่ะพี่น้อง อยากกินตำมาหลายมื้อละ มื้อนี้วันอาทิตย์ นอนๆ เบิ่งอัน พี่มักคือแหม นอนไปนอนมา โอ้ย อยากกินแหม ใส่หนวดปลาหมึกด้วยนะจ๊ะ มะระขม พี่น้องจะเบิ่ง จะเบิ่งข่อยเฮ็ด หน่อไม้ หน่อไม้แม่คือเก่าจ้ะ เฮ็ดหยังก็แซ่บหน่อไม้ยายหน่อย ผักแว่นแก้วเหมือนเดิม มื้อนี้ใบบักใหญ่หนึ่งเบิ่ง แซ่บ ก็คือว่ามันแซ่บพี่น้อง หน่อไม้ กากหมู ซื้อนะคะ บ่ได้เฮ็ดเองกากหมูนี่ เฮ็ดบ่เป็น ปลาหมึก มักไผมักมันคือเก่าล่ะจ้ะ เนาะ แซ่บไผแซ่บมัน แซ่บอีฉันแบบนี้ ลุย กินมะระขมอีกก่อน มันขมอยู่เด้อจ้ะ แต่มันก็แซ่บ แม่นบ่ มันขมอยู่นะ คันสิว่าบ่ขมก็สิคือตั๋วกันเนาะจ้ะ ขมอยู่จ้ะ เว้าเรื่องตำนี่กินยามใดก็แซ่บจ้ะ ผักแว่นแก้ว โอ้โห สาวเข้าไป บ้านพี่เพิ่นอยู่ที่ทำงานนำกันนี่จ้ะ เพิ่นปลูกหยังก็งามงามเลยจ้ะพี่น้อง ปุ้ยปลูกหยังก็ตายเบิด ใส่อีปูนา แซ่บพี่น้อง เบบี้แครอท หนวด แซ่บ ค่ำมายังมากินตำเส้นอีกอยู่ ตกลงมันเป็นหนังไก่กรอบหรือมันเป็นหนังไก่เหนียวก็บ่ฮู้ เฮ้ย มันเหนียวบ่ อย่าดีดตาฉันเด้อ เมื่อคืนไฟดับแม่หญิง ดับประมาณ 30-40 นาทีได้ จักผู้ใดไปย่างเฉียดเสาไฟฟ้าจั่งว่า 3 ทุ่มครึ่ง ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม 40 นี่แหละจ้ะ ปึ๊บเลย อ้าว ว้าวแล้ว นอนร้อนแน่เลยกูว่ะ บ่ได้แท้ 30 นาที ก็โดนเติบอยู่เด้จ้ะ ก็ไคแน่แต่ว่ามันบ่ฮ้อนแฮง กินแล้วมันปอบลงคือเก่าล่ะจ้ะ เอ้ยยะ โทรหาไฟฟ้า ไฟฟ้าบอกว่าหม้อแปลงระเบิดว่าซั่น หม่องปุ้ยอยู่เนี่ย มันดับโดนบ่ได้จ้ะ มันเป็นเขตอุตสาหกรรมเนาะ มันต้องดับแป๊บเดียว เพราะว่ามันเป็นโรงงานเบิดเลยจ้ะ ดับนานไม่ได้ ขมดีคักมะระ ดับนานไม่ได้นะคะ เครื่องจักรจะมีปัญหานะ เพราะว่ามันเป็นเขตอุตสาหกรรม มันหลายโรงงานแฮงแถวนี้ พอดับปุ๊บ ก็ต้องฟ้าว ฟ้าวแจ้ง ฟ้าวเฮ็ด เพราะว่าเครื่องปั่นไฟก็ใช้ได้บ่โดนเด้จ้ะ แป๊บเดียว ฟินเวอร์ หวานแฮงพี่น้อง เนี่ย หวานมาก เบิ่งหน่อไม้ เบบี้แครอท กินหยังกะซ่างเด้อ คันบ่ได้ดูดนิ้วนี่มันบ่แซ่บ กุ้ง เป็นเจ็บๆ คอได้หญิง โควิดถามหาฉันอีกแล้วบ่จัก ฉันก็ตรวจนะ ฉันตรวจแทบทุกมื้อ แหย่จนพุ้นบ่ละจมูกอะ ก็ว่ามันเป็นแบบ ปุ้ยก็เคยเป็น แต่ว่ามันมาเป็นแบบคล้ายๆ ว่ามันสิเป็นอีกน่ะ น่ากลัว ครับ มันทรมานมากเลยนะเธอ เป็นโควิดน่ะ มันทรมาน ไปไสก็บ่ได้หญิงเอ้ย แต่ช่วงนี้มันยังดีนะ เป็นช่วงหนาว โอ้โห ทรมานแฮง ปุ้ยเป็นช่วงที่สอง ปุ้ยเป็นเมษาน่ะ ปุ้ยเป็นช่วงเมษา ใช่ๆ เป็นเมษา ปีนี้แหละจ้ะ แต่ปุ้ยไปเที่ยวมาแต่ไสปุ้ยก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าไปเอามาแต่ไส เพราะว่าช่วงนั้นปุ้ยก็บ่ค่อยได้ไปไสเด้อจ้ะ ไม่ค่อยได้ไปไหน เพราะว่าทำงาน งานเยอะช่วงนั้นน่ะ แซ่บอีหลี กุ้ง ไปตลาดก็บ่ค่อยมีคนขายของ เขากลับบ้านกันเบิดแล้วจ้ะ บางคนก็ไปเที่ยวเนาะมื้อนี้ วันคริสต์มาส ตัว FF อร่อย ไผบ่แซ่บ ฉันแซ่บนะคะ อิ่มเนาะ กินได้แล้วเธอ แซ่บหนังไก่ <laughs> หนังไก่นัวคักพี่น้อง ใส่บักกอกนำเด้ กินแล้วจั่งเห็นบักกอก ไปละจ้ามื้อนี้ จั่งใดปุ้ยก็ขอฝากช่องปุ้มปุ้ยชาแนลนี่เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ปุ้ยเนาะ สำหรับช่องเล็กๆน้อยๆของปุ้ยเนาะ ปุ้ยก็สิ มื้ออื่นปุ้ยก็มาพ้อกันใหม่เนาะจ้า มื้อนี้จั่งใดปุ้ยก็ไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย